สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel สิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ บางคนอาจจะมองข้ามแต่บางคน อาจจะมีการสังเกตแล้วก็ ใช้วิธีในการสังเกต เอามาเก็บแล้วก็สะสม อ่า ธนบัตรที่เรายังใช้อยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นของรัชกาลที่เก้าหรือรัชกาลที่สิบ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์สิบ แบงค์ ยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทห้าสิบบาทหรือ หนึ่งพัน บาท ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมว่าธนบัตร ที่ท่านผู้ชม มองข้าม ที่อยู่ในบน แผ่นธนบัตรนี้ ตอนนี้นักสะสมหลายๆคน กำลังจ้อง แล้วก็ค้นหา ลายเซ็น ลายเซ็นที่อยู่บนธนบัตรจะสังเกตหนึ่งธนบัตรจะมีลายเซ็นอยู่ สองที่ อ่าพี่น้อง นี่ อย่างเช่น แบงค์ยี่สิบบาทนี้ก็จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและก็ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนี่ ที่มาที่ไปก็คือ ลายเซ็นของแต่ละ รัฐมนตรีในแต่ละยุคแต่ละสมัย ในแต่ละช่วงของการได้เข้ามารับตำแหน่ง จะไม่เหมือนกันตอนนี้ นักสะสม กำลังมองหากัน อย่างมากมาย วันนี้ผมก็เลยได้หยิบยกมา ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันบางทีมัวแต่มองข้ามกันแล้วก็ ไปเลือกสะสมในเหรียญพศทั่วไป แต่วันนี้มี อีกเรื่องราวที่เราไม่น่ามองข้ามแล้วก็ ตอนนี้ยังมีนักสะสม บางกลุ่มที่เขาเริ่มสะสมแล้วครับพี่น้อง อ่า แล้วก็นี่เรามาดูกันอย่างของผมที่ผมเรียบเรียงไว้ในในอ่าอยู่ด้านหน้าตรงนี้ก็คือ ลายเซ็น สามคณะรัฐมนตรีอ่ามาดูพี่น้องแต่ผม จะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูลายเซ็นนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อ่าอีกลายเซ็นก็เป็นผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย อันนี้คือเจ้าแรกครับพี่น้องครับนี่ครับนี่คือเจ้าแรก นี่แบงค์ยี่สิบ แบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยนะนี่คือเจ้าแรกในชุดนี้ที่ผมถ่ายนี่เหมือนกันชุดที่หนึ่งคณะรัฐมนตรีชุดที่หนึ่ง เอามาดูชุดที่สองพี่น้องนี่ลายเซ็น ที่อยู่ในธนบัตรแบงค์หนึ่งร้อยบาทของรัชกาลที่สิบ นี่ดูครับพี่น้อง เอ่อขอประทานอภัยด้วยผมถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถืออาจจะไม่ชัดเท่าที่ควร รัฐมนตรี ผู้ว่า ผู้ว่ากระทรวงการคลังแล้วก็ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย อันนี้คือลายเซ็นที่สองอ่ามาดูลายเซ็นสุดท้าย ในแบงค์พัน ของรัชกาลที่เก้านี่ครับพี่น้อง นี่ ซึ่งลายเซ็นใน สามชุดนี้จะแตกต่างกันไป ตอนนี้ครับนักสะสมหลายๆคนกำลังเล็งและก็มองหา และก็ว่านหาเลยทีเดียวครับพี่น้อง ผมก็เลยมีโอกาสก็อยากมาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องใครมีแบงค์ ติดไม้ติดมือที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้สังเกตให้ดีพี่น้อง เอามาเก็บเอามาสะสม เพราะว่าไม่แน่ไม่นอนครับอนาคต นักสะสมอาจจะตีราคาเป็นมูลค่าที่มหาศาลก็ได้ ก็เลยก็ผมก็เลยช่อง YouTube อุ๊ชิตับก็เลยหยิบยกมา แนะนำให้พ่อแม่พี่น้องสังเกตแล้วก็สะสมนี่ครับง่ายๆครับที่เราใช้อยู่ทุกวันนะครับนี่อัพแบบแรกครับผมให้ดูครับพี่น้อง นี่คือลายเซ็นแบบแรกอ่าที่ผมมีนะครับตอนนี้ครับ หนึ่งอันนี้แบบที่สอง นี่แบบที่สอง อันนี้แบบที่สาม อ่านี่คือแบบที่สามอ่า เรามาดูว่าช่วง รัฐมนตรีในแต่ละช่วงจะไม่เหมือนกัน พ่อแม่พี่น้องรีบค้นหาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่านี่คือโอกาสที่ดีแล้วก็ เป็นโอกาสที่พ่อแม่พี่น้องที่จะสามารถ เก็บเพราะว่าต่อไปอาจจะหายากแล้ว วันนี้ผมก็เลยมาหยิบยก เอาประเด็นนี้มาให้ฟังเนาะ ก็ จะถูกใจคนดูไม่ถูกใจคนดูก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับวันนี้ก็ผมอุ๊ชิตับ Channel ขออนุญาตลา เอฟ ซี แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปช่องผมขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ